Morning Chakrit Keaw ครับ คือฉันอะสนใจในเรื่องของอันนี้ไหมฉันจะพูดไม่นานนะอันใน YouTube นะ ฉันสนใจในเรื่องของ Passive Income มากเลยเว้ย คือฉันอะต้องเดินทางบ่อย แล้วฉันก็ ง่ายๆคือฉันเหนื่อยเว้ยเข้าใจปะแล้วประเด็นคือไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวที่เหนื่อย หลายๆคนเขาก็เหนื่อย และหลายคนฉันสังเกตไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือพนักงานบริษัทเอกชนนะ หรือพนักงานธนาคารนะ ก็ต้องเอาตัวฝ่ารถติดเหมือนที่ฉันเคยไปอ่ะ ตั้งแต่เช้าเว้ย ตื่น7 โมงกระโดดจากเตียงอ่ะ6:30 7 โมงอ่ะทั้งที่เบลอร์นะ ต้องกระโดดไปเข้าห้องอาบน้ำบางทีบางวันอ่ะ เผลอตื่น7:40อ่ะ ใส่เสื้อใส่กางเกงแล้วไปเลยเว้ย ใส่เสื้อใส่กางเกงใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้าใช่ปะแล้วก็เอาเท้าเสียบเข้ารองเท้าหนังอ่ะ แล้วก็กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วไปเลยหยิบเป้ไปเดินแล้วไปเลย บางทีลืมมือถือด้วย เออจริง ต้องวนกลับมาเอารอบนึง แล้วก็ฝ่ารถติดแล้วรถติดมากเลยเว้ย แล้วกว่าจะถึงที่นั่นอ่ะโหเกือบ9 โมงอ่ะบางที9 โมงกว่า แล้วเราอยู่ที่นั่นทั้งวันเลยเว้ยจริงอยู่ถึง6 โมง แล้วตอนเย็นก็ต้องฝ่ารถติดจากคลองสุขุมวิทอีกกลับบ้านที่เจริญกรุงอีก ซึ่งมันไกลเว้ย และไม่ได้แค่เราคนเดียวที่ไกล เพราะคนที่มาทำงานแถวบ้านฉันอะพนักงานธนาคารอะเขาบอกเขามาจากพระรามสองพระรามสองรู้ป่ะ มันคือมหาวิปโยคแห่งรถติดพออาจจะพอๆกับสุขุมวิทเลยด้วยซ้ำอะรถติดมากคือ เวลานี่คือแทบจะเรียกว่าอยู่บนรถอย่างเดียวอะ แทบจะไม่ได้คุยกับใครเลยอะจริง อ๋อนีเวียนะ โอเค ต่อไปก็คืออะไรหรอวะ เราก็แบบ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะหรือต่อให้คุณเป็นหัวหน้าหรืออะไรเงินเดือน50,000คุณก็ต้องอยู่ที่นั่นทั้งวัน หรือต่อให้คุณเป็นหมอโรงพยาบาลดังโรงพยาบาลจุฬาเงี้ย คุณต้องอยู่ทั้งวัน หรือหมอโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย คุณก็ต้องเอาตัวไปทำงานเว้ยเข้าใจและฉันอะจริงๆฉันก็เลยแบบ เฮ้ย ฉันก็เลยแบบ เฮ้ย อยากให้แบบทำ YouTube ด้วยจึงอยากทำ YouTube แบบ และให้มันแบบ มันอยู่บ้านอะแล้วแบบ ไม่ต้องเดินทางเลย เออ ตัดปัญหา ถ้ารถมันติดมากก็ไม่ต้องเดินทางทำงานที่บ้านแม่งเลย เออ จริงป่ะ แล้วฉันก็เจอปัญหาเรื่องการเดินทางไกลเว้ยคืออะไรรู้ป่ะมหาลัยอย่างเงี้ย ฉันนั่งดู Google เลยเว้ย ธรรมศาสตร์เนี้ยมอเกษตรเนี่ยไกลจากบ้านฉันมากเลย ถ้าใครไม่มีรถนะ รู้ไหมต้องนั่งรถไฟ4 ต่อ 5 ต่อไปเรียนค่ารถไฟเท่าไหร่ แล้วเราก็เลยแบบนั่งคิด เรามีปัญหาเรื่องการเดินทางเว้ยเข้าใจและการเดินทางก็ต้องใช้เงินใช้ค่าใช้จ่าย ฉันไม่สามารถไปขึ้นรถฟรีรถสาธารณะฟรีๆได้ ฉันอาจจะโดนกระทืบหรือโยนออกจากรถเหมือนหมูเหมือนหมาได้เข้าใจปะฉันก็เลยแบบเฮ้ยเรา อยากเฮ้ยเราก็เลยตัดเรื่องปัญหาก็เลยมาอยู่ใน YouTube แล้วฉันก็อยากได้ passive income เว้ยฉันสนใจช่วงเนี้ย ฉันก็เลยไปดูเรื่องหุ้นหุ้นเว้ยแต่ช่วงนี้ฉันไม่ได้เรื่องหุ้นเพราะว่าช่วงเนี้ยมันมีสงครามที่ประเทศแถวยุโรปนั้นหลายประเทศเลย ฉันก็เลยไม่ได้ยุ่งเพราะว่าหุ้นที่ฉันถือมันเป็นหุ้นเกี่ยวกับทางยุโรปเข้าใจปะมันก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรเลย ได้แต่ถือยาวๆอ่ะ แล้วสงครามน่าจะยาวอีก เกิน3-4 ปี เพราะงั้นก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วฉันก็เลยหนีมันอยู่ใน YouTube ไป มาเป็นชาวร็อกเกอร์อะไรนะ เขียวเกอร์ <laughs> อะไรเงี้ย ฉันแบบมันเหมือนกับว่าอะไรวะ ว่าเราเอ้ยเราอยากได้รายได้จริงๆ เป็น passive income เขาบอกว่าอะไรรู้วะเขาบอกว่าเฮ้ย ให้เราทำอะไรอย่างเดียวเว้ย จริงฉันไม่นั่งดูคลิปในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้เราทำอะไรอย่างเดียวเว้ย จริงเหรอ ยังไงวะ เอาง่ายๆ คนขายข้าวมันไก่อ่ะ พี่ขายข้าวมันไก่ที่เป็นคนอีสานแถวบ้านฉันอ่ะ มันขายข้าวมันไก่อย่างเดียวเลยเว้ย จริง แล้วเขาก็expert เนี่ยนะหรือคนทำพนักงานธนาคารเนี่ยฝากเงินถอนเงินเปิดบัญชีมันทำเป็นหมดเลยนะ จริงเปิดบัญชีสินทรัพย์ประกันชีวิตมันทำเป็นหมดเลยคนเดียวครบเครื่องเลย จริง หรือเพื่อนฉันเงี้ยโอ้บางคนแม่งเขียนโค้ดแม่งได้ทุกภาษานะต่อให้แม่งมีภาษาใหม่หรือภาษาอัปเดตอ่ะแม่งก็ไปศึกษาไปเดียวก็เขียนไปละ เราแบบเพื่อนฉันเงี้ยเขียนโค้ดตั้งใจเขียนโค้ดจนแบบจนเขาสามารถเอาเงินอะที่เขียนโค้ดอะเขาง่ายๆเขาผ่อนโตโยต้าก่อนเลยผ่อนโตโยต้าเสร็จแล้วเขาก็ตอนเนี้ยผ่อนบ้านเลยเขากับพี่สาวเจ๊เขาอะมันกับเจ๊มันอะเลือกบ้านเลยในหมู่บ้านอะหมู่บ้านเลือกเลยที่ดีที่สุดเลย แล้วก็ผ่อนจ่ายเงินดาวน์คู่เลย และบ้านอยู่ติดกันเลย เผื่อเจ๊แกมีสามีเผื่อเพื่อนฉันมีภรรยาเงี้ยจะได้สร้างครอบครัวติดกันเป็นเพื่อนกันเลย เข้าใจปะเนี่ย เห็นปะเขาตั้งมั่นอย่างเดียว ตั้งมั่นอย่างเดียวชัดเจน มันอาจจะใช้เวลาหน่อยคือฉันไปแล้วฉันก็ไปดูในละครเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ย พวกเธออ่ะ เธออย่าไปแคร์อะไรแบบเนี่ยไม่เห็นต้องไปแคร์แล้วคนอื่นคิดยังไงเขาอยากพูดอะไรก็ให้เขาพูดไปสิ เออเพราะยังไงเขาพูดเสร็จเขาก็ไปเขาก็ไม่ได้เป็นชีวิตเราอยู่แล้วสู้เราทำตัวเองให้ดี เอ้ยเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆดีกว่า เราจะไปช้าหน่อยแต่เราก็ไป เรามีความสุขในทุกวันของชีวิตเข้าใจปะฉันก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะจริงจังใน YouTube จริงๆจังๆสักที จริงๆนะ เพราะฉันมีเป้าหมายไว้100,000 บาทต่อเดือน 100,000 บาทเยอะมากนะ ถ้าทำได้นะ จะสบายมากเนี่ยคือสิ่งที่ฉันแบบ try out all the time, that's why.